ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแบรนด์เนมนะคะ ก็ไม่ใช่เป็น street brand เนาะ เรียกว่าแบรนด์เนมได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ Gucci ค่ะ นี่ Gucci นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Gucci ของ Outlet นะคะ ซึ่งไม่มีในช็อปไทยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะไรเอ่ย มาดูพร้อมๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูที่กล่องก่อน ตัวนี้เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องที่มีสีดำแล้วก็สีขาวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีขาวแล้วก็โลโก้ Gucci นะคะ อันนี้มุมนะ ตัวกล่องจะมีลักษณะสีดำนะคะ ทั้งกล่องเลย ซึ่งตรงนี้นะคะ แทนเราก็จะเปิดให้เพื่อนดูแล้วนะว่า Gucci ใบแรกหรือแบรนด์เนมใบแรกของเราเป็นรุ่นอะไรเอ่ย โอเคค่ะ เราจะมาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งแอนแอนแอน นี่ค่ะ แทนแทน หลังจากที่เราเปิดกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเราจะเจอกับถุงผ้า แล้วก็ถุงกระดาษนิดนึงเนาะที่เขายัดไว้ให้ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่เพื่อนๆพอจะเดาได้หรือยังว่าเป็นรุ่นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นการรีวิวแบบ unboxing นะคะ ก็คือซื้อมาแล้วเรายังไม่ได้ แกะเลยนะคะ แทนหลังจากที่เราเปิดกล่องแล้วเราก็จะเจอกับน้องกุชชี่ใบสีดำแบบนี้นะคะ โอเคเราวางน้องลงก่อนเนาะ ซึ่ง นี่ในกล่องนะคะ เราก็จะเจอถุงผ้าแบบนี้ อันนี้ถุงผ้าก็จะนะคะติดโลโก้กุชชี่นะ เราเปิดดู ผ้าเขาก็จะเป็นลื่นๆมันๆนะคะ ดูซิแล้วก็จะมีกุชชี่ตรงนี้ ซึ่ง อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่ากุชชี่ตัว Interlocking ตัวนี้ WOC ตัวนี้นะคะ จะเป็นของ Outlet นะคะ ซึ่งในช็อปจะไม่มีนะ ช็อปใหญ่จะไม่ A bag made in China นะคะ อันนี้ตัวถุงผ้าเนี่ยทำมาจากทำผลิตที่ประเทศจีนนะคะ โอเค เราจะเก็บน้องกัน โอเค หลังจากนี้เรามาดูน้องกันค่ะ น้องนะคะมีตัวลำตัวที่มีสีดำนะคะ หรือว่าเป็นหนัง calfskin นะคะ หนังของเขาหนังของกุชชี่แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีหนังแตกต่างกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็น calfskin นะคะ จะดูแลง่ายนะ แล้วก็ไม่ค่อยเกิดรอยขีดข่วนนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่แบบใช้งานแบบ รุนแรงหน่อยเนาะ ก็ใช้กับน้องได้ แต่ด้วยขนาดนะ อันนี้ถือว่าเป็นขนาดที่เท่ากับ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราหาไม้บรรทัดมาวัดให้ โอเค เราได้ไม้บรรทัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูเนาะ นี่นะคะ น้องจะมีขนาด มาตรงนี้แล้วกัน อันนี้ไม้บรรทัดเราไม่พอ 6 นิ้ว 7 นิ้ว น้องมีขนาดลำตัวที่ 7.5 นิ้วนะคะ ส่วนความสูง นี้เราบอกเป็นนิ้วเนาะ ความสูงก็จะเท่ากับประมาณ 4.5 นิ้วนะคะ ความสูงของน้องก็ประมาณ 4.5 นิ้ว แล้วก็ความลึก เห็นไหมคะ ความลึกตรงนี้หมายถึงเวลาเราใส่ของเนี่ย น้องจะสามารถใส่ของแบบ เอ้ย ได้เยอะหรือเปล่าอะไร แต่ทางนี้ทางนั้นเพื่อนต้องเข้าใจด้วยนะว่าขนาดของเขาเนี่ยไม่ใหญ่นะคะ ว่าเป็นตัว WOC เนาะ ประมาณ 1 นิ้วถึง 1.5 นิ้วนะคะ ความหนาความลึกของเขาอะค่ะ ที่เวลาเราใส่ของ โอเคค่ะ เราไปเปิดดูพร้อมๆกัน อันนี้เป็นแบบ unboxing เลยนะเพื่อนๆ เพิ่งซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ เปิดดูแค่กล่องค่ะว่าเป็นสีเดียวกันที่เราสั่งมาหรือเปล่า นี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ของ Gucci นะคะ ตัวนี้เขาจะบอกว่าเป็นสี light gold นะคะ light gold ที่ไม่ใช่แบบ สีทองผสมสีเงินนะคะ ก็เลยจะเป็นสีของเฉพาะของ Gucci นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรายนโฉมขนาดของน้องไปแล้วนะคะ เรามาดูรอบๆมุมของน้องนะว่าโอเคหรือเปล่า อันนี้ลำตัวของน้องนะคะ จะเป็นแบบป๊อกแป๊กนะคะ ป๊อกแป๊กก็คืออย่างนี้เลยนะ นี่นี่นี่ ปึ๊บ ป๊อกแป๊กนี้ไม่เข้า เอาเราป๊อกแป๊กไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ด้านมุม ตรงนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง ด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้าของน้องนะคะ โอเคเราก็จะมาเปิดให้ดูเนาะ อุ้ย นี่ค่ะลำตัว นี้นะคะ คือจะเปิดแบบนี้นะ เป็นแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็คือใช้งานสำหรับส่วนตัวเราคิดว่าแบบมันสะดวกเวลาเราออกไปข้างนอกเนาะ แล้วก็กระดาษตรงนี้นี่เห็นไหมว่า unboxing จริงเพราะว่า ยังไม่ได้ แกะออกเลย ปึ๊บเดี๋ยวเราเอากระดาษออกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเจอแบบนี้ นะคะ แบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ยด้านในนะคะ ด้านในก็ยังจะมีกระดาษสีขาวอยู่นะเพื่อนๆ แล้วก็เห็นไหมคะ ตัวกล่องก็จะประกอบด้วยสายโซ่นะคะ สีอย่างเขาบอกแหละ สีไลท์โกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบลมๆ เอากระดาษออกก่อนเนาะ แล้วก็ดึงสายน้องออกมาเลยค่ะ สายของเขานะที่มีความแบบเฉพาะตัวตรงที่ว่ามัน คือมันหนักอะเพื่อนๆคือแบบดูดีมีระดับอะ นี่นะคะ ก็คือหนัก แล้วก็น้องอะจะถอดได้ คือเราถือเป็นคลัชได้นะคะ เวลาเราไปออกงานอย่างเงี้ย หลังจากที่เราเอาสายน้องออกมาแล้วนะคะ นี่ตัวสายน้องก็จะเป็นหนังนะ หนัง calfskin ตัวนี้ด้วย แล้วก็ประกอบด้วยโซ่นะคะ โซ่ที่มีสี light gold นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถอดออกเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยตัว interlocking ตัว WOC ตัวเนี้ยคือสามารถถอดเป็นคลัชได้นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นสายของน้องนะคะ ก็ถือว่าหนักมากเลยนะเพื่อนๆถ้าเทียบกับตัวกระเป๋าแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยว เราเอาวางไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราถอดแล้วนั้นเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เวลาเราถือก็ถือแบบคลัชได้ เวลาเราไปออกงานเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าเวลาเราถอดแล้วไปงานเนี่ยถือแบบคลัชเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมารีวิวนะหลังจากที่ได้ใช้ไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ใช้เนาะโอเคค่ะ เรามาเปิดป๊อกแป๊กอีกรอบแล้วก็ดูด้านในของน้องกัน นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เก็บอย่างนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังตัวหนังแบบ calfskin เหมือนกันนะคะ มันทัชสกรีนเหมือนกันเลยนะ คือรู้สึกว่ามันดูแลง่าย มันไม่เยอะอ่ะแล้วตัวนี้ตัวอย่างว่านะคะ ตัว Gucci ตัวนี้จะเป็น Interlocking WOC คือเขาเนี่ยจะเป็นแบบ ใส่บัตร คือจุดเด่นเขาเนี่ยคือบัตร ช่องบัตรเยอะมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่หลายบัตรมาก 1 2 3 6 ก็ประมาณ 10นะคะ ประมาณ 10 แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นซิป เห็นไหมคะ จะเป็นซิปแบบนี้ นี่ซิปนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราซื้อมาเราได้อะไรบ้าง นี่ จะเป็นพวกการ์ดอะค่ะ นี่เป็นการ์ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็การ์ดมากมายก่ายกองเลย นี้ ตึ๊บนะคะ แล้วก็ช่องใส่การ์ด แล้วก็ตัวซิปแบบนี้ รูดแบบนี้ ขนาดของซิป ช่องใส่ซิปก็ ถือว่ายากเหมือนกันนะเพื่อนสำหรับใส่ของที่เราแบบไม่ค่อยได้ใช้นะคะ พวกอะไรอะไรอยากจะซ่อนอะไรไว้ก็ซ่อนไว้ตรงนี้แหละเนาะ เดี๋ยวนะ นี่ด้านในจะมีซองกันชื้นด้วยนะคะ ซองกันชื้นให้เราด้วย ใส่กลับไปก่อน แล้วก็ปิดซิปแบบนี้ โอเคค่ะ หลังจากที่เรารีวิว พวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกการ์ด แคร์การ์ดอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าด้านในเนี่ย สแตมป์เขาเนาะ สำหรับมือใหม่นะคะ ที่เราเพิ่งซื้อกระเป๋ามาเนาะ เราก็ดูเนี่ยค่ะ พวกแคร์การ์ด พวกนู่นนี่นั่นนะคะ การ์ดเยอะมากมายก่ายกองเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะปั๊มคำว่า Gucci นะคะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ แต่มันจะมีคำว่า Gucci นะคะ ที่ปั๊มลงกระเป๋านะ บนหนังกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนสังเกตได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ทดลองเนาะ ทดลองใส่ของให้เพื่อนดูว่ามันใส่ได้จริงไหม เพราะว่าอย่างก่อนที่เราซื้อเนี่ย เราก็หาวิดีโอเยอะมาก วิดีโอที่แบบ เฮ้ย มันใส่โทรศัพท์ได้ไหม ใส่กุญแจรถได้หรือเปล่า คือแบบ โอเค เรื่องบัตรอะเราไม่ติดอะไร เพราะว่ายังไงบัตรก็คือใส่ได้อยู่แล้ว แต่คือเราแบบคาใจนะว่าแบบ เอ้ย ไอ้โทรศัพท์ของเราที่ใช้อยู่ตอนเนี้ย คือมันเหมาะกับกระเป๋าตัวนี้หรือเปล่า เหมาะกับน้องไหมอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์กับกุญแจรถลองใส่ดูเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองใส่เลยนะ ไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่า แต่คือสั่ง แต่ซื้อมาแล้วแหละเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เป็น iPhone นะคะ iPhone 11 11 ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ 11 พัด นี่ อันนี้ถ้าเทียบกับน้องนะคะ นี่ ก็ยังเหลือนะเพื่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราลองใส่ดูนะคะ โอเค หลังจากที่เราใส่น้อง iPhone 11 นะคะ ลงไป ก็ปิดได้นะคะ เพื่อนใส่ได้พอดีเลย แถมเนี่ยยังมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม ทรงก็ยังไม่เสียนะเพื่อน ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราลองใส่กุญแจรถเนาะว่าใส่ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นี่นะคะ อันนี้เราใส่ iPhone 11 แล้วก็กุญแจรถไปนะ กุญแจรถยนต์นะคะ ลงไป แปะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็ ดีงามนะคะ ใส่ได้ เดี๋ยวเรามาลองใส่บัตรเนาะ ใส่การ์ดอะไรต่างๆลงไปนะคะ ว่ามีบัตรอะไรบ้างก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ตัว WOC คือข้อเด่นของเขาก็อย่างว่าเลยเนาะ แบบ ใส่บัตรได้เยอะมาก คือเหมาะกับแบบเวลาเราแบบไปช้อปปิ้งแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ ไม่ได้ใส่อะไร อันนี้จะเป็นบัตรนะคะ บัตรทั้ง4ตัว เดี๋ยวเราลองใส่บัตรดู ตึง ก่อนใส่บัตรก็ เดี๋ยวนะ เอาพวกนี้ออกก่อนแล้วกัน เกะกะ ช่องใส่บัตร เป็นแบบนี้นะ เห็นไหมคะ ช่องใส่บัตรจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราใส่บัตรใบที่1ลงไป นี่ ใส่บัตรใบที่1นะคะ อันนี้บัตรใบที่2อันนี้น้องน่าจะมีความแบบหนืดเนาะ แบบ ยังไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย เอากระดาษออกไปนะคะ กระดาษน้องเยอะมาก ก็แรกๆก็น่าจะใส่ยากนิดนึงเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นการใส่ครั้งแรกเลย ปึ๊บ บัตรที่เราเตรียมไว้มีทั้งหมด4ใบนะคะ ใส่ช่องนี้ความชื้น โอเคค่ะเพื่อนๆเรียบร้อย นี่ค่ะเป็นการใส่บัตรครบนะคะ ครบคือยังไม่ได้ครบทุกช่องนะ แต่เป็นการใส่ให้ดูแค่4บัตรนะคะ เดี๋ยวอันนี้ต่อไปเราจะใส่ iPhone แบบนี้นะ iPhone 11 แล้วก็ใส่เคสของ UAG นะคะ เคสเขานี่ก็คือมีความหนาอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวลองดูว่าน้องจะใส่ได้ไหม นี่ ใส่ไปแล้วนะคะ อันนี้กุญแจรถ นี่ค่ะ ใส่แล้ว เรียบร้อยค่ะ ก็ด้านในก็จะมีกุญแจรถมีโทรศัพท์ iPhone 11 นะ แล้วก็บัตรอีก 4 ใบนะคะ ทรงน้องก็จะป่องขึ้นมานิดนึงอ่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่น่าเกลียดไม่เสียทรง โอเคค่ะ โอเค วันนี้ก็ จบการรีวิวนะคะ น้องกุชชี่นะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์เนมที่นิยมนะคะ ในประเทศไทยตอนนี้มากๆเลย แล้วก็ราคาน้องตอนนี้ถือว่าขึ้นมาสูงนะคะ แต่ก่อนเนี่ยยังเห็นแค่16,000 17,000เอง แต่ตอนนี้น้องพุ่งขึ้นมาเกือบ 20,000 หรือบางร้านเนี่ยปาเข้าไป 20,000 กว่าแล้วนะคะ แต่ตัวนี้เราได้มาประมาณ 20,000 นะคะ สำหรับรีวิวนะคะ Gucci Interlocking นะคะWOC ตัวนี้นะคะ ก็ท่านเพื่อนคนไหนนะคะ สนใจอยู่หรือเลือกมองหาอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งเนาะสำหรับเวลาเราออกไปข้างนอกหรือไปงานอะไรเงี้ยสามารถสะพายได้นะคะ แล้วก็ถือเป็นคลัชได้หรือแบบจะทำสองสายแบบนี้ก็ได้นะคะ ไว้เรานะคะใช้งานน้องจริงๆก่อน เราจะทำรีวิวอีกรอบนึงนะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งสั่นติ้งๆให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ